โอมชานติ วันนี้วันที่ 26 เดือนกันยายน ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เมื่อลูกนั้นคงอยู่อย่างรู้สึกตัวตลอดเวลาว่าลูกนั้นกำลังก่อตั้งอาณาจักรยุคทองของลูกโดยการทำตามสีหมัด ลูกก็จะมีประสบการณ์ของความสุขอันไม่มีที่สิ้นสุด คำถามลูกคนไหนไม่สามารถย่อยอาหารของความรู้นี้ได้ คำตอบผู้ที่ทำผิด ผู้ที่สกปรกและไม่บริสุทธิ์ แล้วต่อมาก็จะมาและก็นั่งอยู่ในชั้นเรียนนั้นไม่สามารถย่อยความรู้นี้ได้ พวกเขานั้นไม่สามารถพูดว่าพระเจ้าพูด ตัณหาราคะนั้นคือศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สำนึกของพวกเขานั้นก็จะกลัดกร่อนพวกเขาอยู่ภายในเรื่อยๆ แล้วพวกเขานั้นก็จะมาเป็นผู้ที่ อยู่ในสังคมของปีศาจ สาระของคุณธรรมจุดแรก อย่าได้บึ้งตึงในหมู่ของตัวลูกเองหรืออยู่กับพ่อ พ่อได้มาที่จะปลอบประโลม ให้กับลูกๆ เพราะฉะนั้นอย่าได้ขุ่นมัว อย่าได้ต่อต้านพ่อ จุดที่สอง อย่าได้ติดยึดหัวใจของลูกอยู่กับโลกเก่านี้ หรือร่างเก่า ให้คงอยู่อย่างเป็นจริงกับพ่อที่แท้จริง ครูและสัตกุรูที่แท้จริง ให้ทำตามสีหมัดของผู้เดียวตลอดเวลาแล้วอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณ พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นนายผู้ประทานโชคแล้วให้ประสบการณ์ของการบรรลุผล กับทุกๆคน ด้วยรูปแบบตัปปสวีของลูก ดังเช่นที่พระอาทิตย์นั้นให้ประสบการณ์ของแสงสว่างและ การบรรลุผลที่เสื่อมสลายอื่นๆมากมายในหนทางเดียวกันลูกดวงญาณตัปปสวีแต่ละคนนั้นก็จะต้องทำให้ทุกๆคนมีประสบการณ์กับรังสีของการบรรลุผลด้วยรูปแบบตัปปสวีของลูก สำหรับสิ่งนี้แล้วก่อนอื่นทั้งหมดให้เพิ่มบัญชีสะสมของลูก ต่อมาจงมาเป็นนายผู้ประทานโชคแล้วก็ให้อะไรก็ตามที่ลูกได้สะสมมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ ความหมายของการอยู่อย่างเป็นตัวของตัปปเสียก็คือการมีประสบการณ์รังสีของพลังความเงียบแผ่กระจายออกไปทุกๆที่ด้วยตัปปเสียของลูก คติพจน์จงถ่อมตนแล้วให้ความเคารพกับทุกๆคนอย่างต่อเนื่องนี่คือการยกระดับที่แท้จริงคัจฉะโอมชานติ